ปัญหาหนักใจของสาวๆผมบางหลายคนคือการทำผมเพื่อไปร่วมงานปาร์ตี้งานแต่งหรือถ่ายรูปในงานรับปริญญา ซึ่งถือเป็นวันสำคัญที่ทุกคนอยากดูดีที่สุด เราจึงขอแนะนำวิกผมเปียหน้าม้ารุ่นนี้ที่จะมาช่วยให้สาวๆทำทรงผมออกงานได้ง่ายขึ้นด้วยตัวเอง วิธีติดก็ไม่ยุ่งยากเพราะเป็นวิกเปียผมข้างสไตล์เกาหลีแบบคลิปติดผม แค่เพียงนำมาติดกับโคนผมแม้เปียผมไม่เป็นก็สวยได้ ส่วนด้านหลังสาวๆจะปล่อยผมแล้วม้วนเล็กน้อยหรือมัดรวบแล้วม้วนเป็นทรงดังโงต่ำๆก็สวยแบบเรียบหรูดูดีทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าคุณเองก็เปลี่ยนทรงธรรมดาธรรมดาให้เป็นทรงออกงานได้ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้น อีกหนึ่งวิกผมหน้าม้าซีทรูที่เราขอแนะนำให้สาวๆสายเกาไม่ว่าจะนำมา mix and match กับสไตล์การแต่งตัวแบบไหนก็ดูดีและลงตัวทีเดียวค่ะ ซึ่งผมหน้าม้าซีทรูรุ่นนี้ทำมาจากเส้นใยทนความร้อน เหมาะที่จะนำมาติดเพื่อเปลี่ยนลุคในวันสบายๆ หรือม้วนโค้งเป็นตัว ซี เพื่อเพิ่ม volume ให้กับผมหน้าม้าก็ทำให้กลายเป็นสาวหวานขึ้นได้ในพริบตา และเนื่องจากเป็นวิกผมหน้าม้าแบบคลิป จึงทำให้ติดไม่ยากและยังดูเนียนไปกับผมจริงได้ง่ายๆสำหรับใครที่มองหาผมหน้าม้าที่ราคาไม่แพง ขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ หากคุณอยากเปลี่ยนลุคให้ดูสดใสขึ้นมาแบบไม่ยุ่งยากขอแนะนำวิกผมหน้าม้าซีทรูที่มาพร้อมที่คาดผมสีเหลืองมัสตาร์ดสีสันสดใสวัยรุ่นชิ้นนี้เลยค่ะ ด้วยการใช้งานที่ง่ายเพียงแค่หยิบวิกผมหน้าม้ามาคาดผมก็ทำให้คุณดูสวยน่ารักแปลกตาขึ้นทีเดียว และข้อดีของที่คาดผมชิ้นใหญ่คือช่วยปกปิดรอยต่อระหว่างวิกผมหน้าม้าและผมจริงได้อย่างแนบเนียนสุดๆ และถ้าหากวันไหนไม่อยากมีผมหน้าม้าแล้ว ก็สามารถถอดแยกมาใส่ต่างหากได้ด้วยเช่นกัน ถือเป็นเครื่องประดับสุดน่ารักอีกชิ้นหนึ่งที่ควรมีเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งเทรนด์ทรงผมสุดฮิตไม่แพ้ใครในยุคนี้ คงหนีไม่พ้นทรงผมปอยหวานที่เป็นการปล่อยจอนผมหรือปอยผมออกมารักข้างแก้มแบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วม้วนผมให้เป็นลอนโค้งนิดๆ ซึ่งทรงนี้จะช่วยเพิ่มความละมุนให้ใบหน้าของคุณได้แบบสาวเกาหลีเลยทีเดียว โดยจะเป็นจอนผมที่นำมาม้วนให้โค้งเล็กน้อย พอดูมี volume รับกับใบหน้าโดยไม่ต้องนำมาจัดทรงเพิ่มเลย หรือหากใครต้องการนำมาม้วนเพิ่มอีกก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะผลิตจากเส้นใยทนความร้อนอยากทำผมตรงหรือม้วนสไตล์ไหนก็ไม่มีปัญหา ใช้งานง่ายมากๆและมีสีผมธรรมชาติให้เลือกถึงสามสีได้แก่สีดำสีน้ำตาลเข้มและสีน้ำตาลอ่อนค่ะ วิกผมหน้าม้าซีทรูสำหรับผมทำสีซึ่งมีให้เลือกหลากหลายเฉดที่เป็นสีผมยอดฮิตของสาวเอเชียมีให้เลือกมากถึงหกสีด้วยกันได้แก่สีดำ สีน้ำตาลธรรมชาติ สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลแดง สีน้ำตาลทอง และสีบลอนด์ทอง ถึงแม้ว่าจะเป็นไหมสังเคราะห์แต่สามารถไว้วางใจได้ค่ะ เพราะวิกรุ่นนี้ผลิตจากวัสดุเส้นไหมคุณภาพระดับพรีเมียมที่ใกล้เคียงกับผมแท้มากๆ ไม่ว่าจะสระม้วนหนีบหรือใดก็ทำได้ดั่งใจที่สำคัญยังเป็นเส้นไหมสังเคราะห์แบบด้าน ทำให้ดูไม่หลอกตาเวลานำมาเทียบกับผมจริงอีกด้วย วิกผมหน้าม้าซีทรูสไตล์สาวเกาหลีที่จะช่วยเปลี่ยนลุคของสาวๆให้ดูน่ารักสดใสขึ้นผลิตจากวัสดุผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้สัมผัสที่เงางามตามธรรมชาติ ไม่เงาจนหลอกตาทำให้มั่นใจได้ว่าดูเนียนแม้จะมองจากระยะใกล้ อีกทั้งข้อดีของผมแท้คือการดูแลที่ง่ายดายเหมือนผมจริง ซึ่งจะช่วยให้สาวๆบางคนที่กังวลเรื่องกลิ่นอยากให้ผมมีกลิ่นหอมอยู่ตลอดสามารถนำผมไปสระด้วยแชมพูสระผมที่ชื่นชอบได้ อีกทั้งยังนำไปดัดทำสีผมหรือหนีบด้วยความร้อนได้เสมือนผมจริงเลยค่ะ วิกผมหน้าม้าซีทรูแบบไม่มีจอนเหมาะสำหรับใครที่อยากได้ผมหน้าม้าธรรมดาธรรมดาขนาดบางกำลังพอเหมาะที่สำคัญยังผลิตด้วยเส้นใยทนความร้อนคุณภาพดี ไม่ว่าจะนำมาม้วนใดหรือหนีบตรงก็ช่วยให้คุณเปลี่ยนสไตล์ได้ง่ายๆเลยค่ะ และยังมีสีให้เลือกถึงสี่สีได้แก่สีดำ สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อนและสีน้ำตาลดำเรียกได้ว่าเป็นเฉดที่เหมาะกับสาวเอเชียแบบสุดๆ และถ้าเกิดความยาวหน้าม้ายาวไป ก็สามารถนำไปตัดเพื่อให้ได้ความยาวที่พอดีได้เช่นกัน อีกหนึ่งทรงผมหน้าม้าที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ หน้าม้าซีทรู ทรงผมหน้าม้าสุดฮิตของสาวเกาหลี และนอกจากผมหน้าม้าซีทรูรุ่นนี้จะมีความบางเป็นธรรมชาติแล้ว ยังเพิ่มลูกเล่นด้วยทรงโค้งเป็นรูปตัวซีและมีจอนเล็กๆด้านข้างรับกับใบหน้าของสาวเอเชียสุดๆ จะทำทรงผมแบบไหนมัดผมหรือปล่อยผมก็ดูเนียนไปกับทุกทรงได้ง่ายๆ ถือเป็นทรงผมที่มีความน่ารักแฝงความขี้เล่นในตัว นอกจากจะเสริมลุคหวานแล้ว คุณยังสามารถนำมาแต่งให้เป็นลุคเซ็กซี่ชวนมองได้อีกด้วย ขอบอกเลยว่าหน้าม้าซีทรูเป็นไอเทมที่ควรมีไว้ติดบ้านจริงๆค่ะ ปัจจุบันเราคงได้เห็นสาวๆวัยรุ่นหลายคนเริ่มกลับมาฮิตผมหน้าม้าหนาๆกันอีกครั้งใช่ไหมคะ ซึ่งผมหน้าม้ารุ่นหนานี้ก็ตอบโจทย์ของสาวๆได้ทีเดียว โดยมีให้เลือกถึงสามทรงได้แก่ผมหน้าม้าตรงผมหน้าม้ามีจอนที่ช่วยปิดกรอบหน้า และสุดท้ายคือผมหน้าม้าปัดข้างซึ่งแต่ละแบบก็ให้ความสวยโดดเด่นที่แตกต่างกัน ทั้งยังผลิตจากวัสดุเส้นใยสังเคราะห์คุณภาพดี ทนความร้อนและยังสามารถนำมาตัดแต่งทรงได้ง่าย ไม่ว่าจะนำไปสไลด์ให้เข้ากับรูปหน้า หรือตัดเป็นหน้าม้าเต๋อแบบเก๋ๆก็ create ได้ตามสไตล์ที่ต้องการ เหมาะกับคนที่อยากนำมาจัดแต่งปรับเปลี่ยนทรงผมให้เข้ากับตัวเอง รับรองว่าได้ลุคที่ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ มาเพิ่มความแบ๊วให้กับผมหน้าม้าธรรมดาธรรมดาด้วยที่คาดผมเปียสุดน่ารัก ซึ่งมาพร้อมตัวเลือกสองรุ่นคือรุ่นบางและรุ่นหนาที่สำคัญยังสีผมที่เหมาะกับสีผมชาวเอเชียอย่างเราที่สุด ได้แก่สีดำธรรมชาติ สีดำน้ำตาล สีน้ำตาลประกายแดง และสีน้ำตาลประกายทองให้ความเป็นธรรมชาติไม่ดูหลอกตา หากสาวๆคนไหนอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสาวหวานดูน่ารักขึ้น ควรมีไอเทมนี้ติดบ้านไว้เลยค่ะ ที่สำคัญยังใช้งานง่าย ถึงจะเป็นมือใหม่ก็ดูเนียนเหมือนผมจริงทีเดียว
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด